สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเปลี่ยนที่เล่นแล้ว เรามาดูข้างล่างมันกันดีกว่า
อ่ะมัน
ชั้น ชั้นใต้ดินนะคะ มาสำรวจตู้กันว่าจะคีบตู้ไหน ส่วนมากน้องจะได้ตรงนี้เยอะสุดเลยมั้ง
ใช่
ใช่
พยายาม
อันนี้เอาตัวไหนก่อนคะ
เหลืองเหลือง
เหลืองเหลือง
หรือเขียว
คิตตี้หรือเปล่า
คิตตี้ชมพูน่าจะอันนี้น่าจะประมาณนี้ค่ะเหลี่ยม
ระวังโดนบิ๊กเบิร์ด
ฮะ
ไม่ไม่ไม่ติดอะไรเลยค่ะ
ได้ไงอ่ะ
ไม่ติดอะไรเลยค่ะลองมาริโอดีกว่าเนี่ยมาริโอเนี่ย
ทำไมหนูเล่น
เอ้ยวาดิ ไม่ใช่มา
แต่มันม่วงนะป๊า
ก็วาริโอไง
เหรอหนูไม่รู้จักอะไรเลยแฮะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ขอแคปเอ้ยซ้ายหน่อย เดี๋ยวมันจะไปโดนคิตตี้ตัวชมพู กระแทก
อ่า
ฮะ
ฮะ
มาแล้ว
เอเลี่ยนไหมเอเลี่ยน
เขาบอกว่า
เออ
เขาบอกว่าถ้าตู้ไหนที่คีบได้แล้วอย่าหนีตู้
เออ ใช่
เขาไหน
เขาเขาคือใครสักคนหนึ่ง
แม่เอง
ที่เราก็ไม่รู้ว่าใคร
จริงๆ
ลงหน่อย อ่ะฮะ
เออ เงี้ยว
เงาได้ได้แค่กระดึบกระดึบเอา
อีกรอบแล้วกันเมื่อกี้มันจะกดเร็วไปหน่อย
อ่า
ประมาณนี้ค่ะ
อ่า
เมื่อกี้กดเร็วไปนิด
โอ้โห
เออ หนูว่าได้อยู่นะ
อีกเหรียญหนึ่งต้องทำให้มันนอนลงมา
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ โอ้โหนอนอย่างนี้หมดสิทธิ์เลย
ว้าว เล่นตู้อื่นดีกว่า
นอนนอนอย่างนี้นี่ไม่ต้องสืบเลย
ประมาณนี้มั้งป้า
ให้ติดปีกอ่ะ ให้มันประคองปีกซ้ายหน่อยหน่อย
อุ้ย ไม่ได้เลย
ไม่ได้ มันไม่เข้าปีก มันไปเข้าตูด ต้องเข้าปีก
อืมน่ารักอะเป็ดอะ
ก็เอาสิ
มันไม่ได้เอาจะเอาแต่ง่ายๆนะคะ ประมาณนี้ก่อนละกัน
เออ ก็เข้าที่เดิม ต้องลงมาอีก
อืม
ให้ขามันเกี่ยวปีก
เหลือสามเหรียญ
แล้วแต่หนู
ลองตัวอื่นดีกว่าให้หนูมีโอกาสมากกว่า
มันมีมารุโกะข้างนอกอะตกลงเอามารุโกะใช่ไหมคะ
ค่ะสามเหรียญสุดท้าย คีบตัวนะ
เล็งเล็งคอแขนไว้ก่อนเลย
เนี่ยหรือว่าตัวไหมอ่ะ
มันก็คีบตัวนั่นแหละ
นี่ละปะ ไม่ไหวแฮะ
อ่า แบบเดิมแบบเดิม เล็งตรงช่วงคอแขนไว้
ประมาณนี้ค่ะ อย่างนี้นะป๊า
ลงทีนึง อ่า โอ้โห
เอ้า
หลุด
อีกเหรียญไหมป๊าเหรียญสุดท้ายแล้วค่ะ
ก็ต้องเหลี่ยมหนึ่งสองค่ะ ค่อนข้างยากนะคะ
มันใกล้แล้วอ่ะ ประมาณนี้เหรอ
ขึ้น ขึ้น ขึ้นอีก แหม เล็งไม่ค่อยถูกเลย อ่ะ ไม่ได้นะคะติดหัว
The end จบ อย่างน้อยร้อยหนึ่งหนึ่งตัวก็ยังดีค่ะ
ได้วาริโอมาตัวหนึ่งนะคะ
ค่ะงั้นก็วันนี้ก็จบแค่นี้อีกแล้วค่ะ ตัวเดียว
จบแค่นี้เลยนะคะ
ค่ะ ไม่มีต่อแล้ว
ทีละตัวเลยนะคะ
ค่ะ ที่หนึ่งตัวเลย
แล้วข้างนอกล่ะคะ
เดี๋ยวค่อยแวะไปดูค่ะ
อ้าว